โรงเรียนวัด nuntaram ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลสันทราย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 มีเนื้อที่ 6 ไร่ 44 ตารางวา จำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด 23 คน คือ ผู้อำนวยการ 1 คน รองผู้อำนวยการ 1 คน ครูประจำการ 13 คน ครูจ้างสอน 3 คน ครูฝึกสอน 2 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 271 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัด nuntaram จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของตน ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อม มีสุขภาพกายและจิตใจที่ดีงาม อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุข คำขวัญของโรงเรียน ระเบียบ วินัย จริงใจช่วยเหลือส่วนรวม ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรม นำการศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิต สีของโรงเรียน แดง ขาว